สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าวันที่ 1 กันยายน 2568 เนาะ แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องนะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดฟันธงเม็ดเดียวบนล่างนะคะ เนาะ ว่าจะได้ตัวใดมาฝากมาต้อน FC ทางช่อง เฮากะมาเบิ่งเลขธูปกันก่อนนะคะ แม่เพ็ญจุดธูปเมื่อคืนนี้เนาะ นี่ค่ะ ที่แรกจะเป็นเลข 7 นะคะ ขึ้นเลข 7 บักงามๆ หนึ่งค่ะ แต่ว่าหลังจากธูปสุดเนาะค่ะ เปลี่ยนเป็นเลข 4 เนาะ FC ค่ะ แปลกบ่ เลข 7 งามๆ ที่แรกนะ แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นเลข 4 เนาะ 494 หรือว่า 495 นะคะ FC เนาะ เพราะว่า 4 ตัวนี้จะมีหางออกไปนี่เนาะ ป๊าด มดแหม มาตอมเข่า ตอมเข่าหรือตอมธูปนะคะ เนาะ ผู้ใดเห็นเป็นเลขตัวใดกะคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเด้อค่ะ เนาะ 494 หรือว่า 495 ก็ได้เนาะ FC เนาะ แล้วแต่ มี FC ทางช่องบอกว่าเป็น 495 นะแม่เพ็ญว่าซั่น ก็แล้วแต่เนาะ ดวงใครดวงมันนะคะ แม่เพ็ญกะนำเสนอแค่เป็นแนวทางเนาะ ทุกๆ อย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องไปเบิ่งลอตเตอรี่น้องเขาก่อน เพราะว่า อ้าว สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่คนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณน้องคนสวยด้วย
เยอะมาก หมื่นกว่าบาท
น้องคนสวย
ฝนตก
ฝนตกหั่นละ
เอาแข่งกันบาดนี้
ไผหลายบาดนี้
ไผหลายหรือไผน้อย เอา โอ้ย อยากมีเงินหลายๆ เนี่ยสิเหมาให้เบิดนี่นะ จะได้แต่บ่มีเงินนะตอนนี้นะ มันเสียตูดไปหลายแล้ว
ไปเลาะ เอ้า แล้วเฮาไปอันนั้นบ่ ทอดเทียนวันใดเด้
มันท่าบ่ หนูได้ยิน
ทอดเทียนใส
นี่แม่บ้านโคก หินแผงนี่
มื้อนี้บ่ แม่นอยู่บ่
แม่นเดี๋ยวนี้
เอ้า
ของเจ๊ลอตเตอรี่ไม่มีเลขที่อยากได้เลย
ตัวไหนคะ
ใส่ล่ะ ที่สั่งกับน้องไว้ นี่ค่ะ สั่งกับน้องไว้ 24 42 32 23 เนาะ เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นฟันธงมาให้ 2 มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า แล้วก็บนมา 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
เลขวิ่งเพิ่นบ่พลาดจักเทื่อนะคะ ถ้าว่าหลุดล่างมันจะขึ้นอยู่บนออกบน ถ้าหลุดบนมันจะอยู่ล่างนะ เลขเพิ่นนะ บางเทื่อก็มาทั้งบนทั้งล่างจังซี่นะ มาพอดี นั่นค่ะ
หนูหันหนูมีใบเดียวให้เพิ่น
มาพอดี ไผ
สาม งวดเมื่อกี้นะ อันเจ๊เดือนนะ
นี่ค่ะ เนาะ
งวดเมื่อกี้
อันนี้เป็นเลขซื้อตามแม่ค้าเนาะ
ใบเดียว
4224 2332
มันดังเนาะ
นี่นะ เอาไอ้พหัสมาเบิ่งแม่เลขเจ้านะ บ่เอาอะ
เลขเพิ่นตัวใดคะ
12 รหัสเล่น 12
12 บ่
เนาะ เอฟซีทั้งช่องมักตัวใดค่ะ เบิ่งยังเต็มแผงอยู่ไหมคะ ก็นั่งค้ำแก้ม โอ้ย
แม่ค้าจะอย่าเอามา
แม่ค้าก็นั่งค้ำแก้มอยู่
แม่อย่าเอามาโฮมกันหลาย
จะแม่นหลายคัก เหลือหลายคัก พุ่นน่ะ ชุดห้าใบเหลือเป็น 10 ชุด โอ้
อ่ะค่ะ แปดชุด
ได้แปดชุดบ่ เอาไล่ผิดตัวนี้ นี่ค่ะ
แปดชุดค่ะ
อัญญา ไปทำบุญมาได้ตัวใดคะ
ไปทำบุญดุลบุญมา
ได้ตัวไหนเด็ดๆ คะ
ได้ 037
037
137
อ๋อ
เอาเน้นๆ
37 เหลือชุดใหญ่
37 นั่นไง 437 นั่นไง 37 137 437 นะคะ แม่ว่า 037 อ๋อ ได้ตัวเด็ดมา 037 นะคะ เอฟซี
37 มันมีแต่ชุดใหญ่
แต่ว่า
บ้านหนูมีใบหนึ่งค่ะ 37
เป็นรางวัลที่หนึ่งค่ะ เอาเลย
แม่ผู้ใดว่าอยู่โคกหิน โคกหินแผง
นี่เลยแม่
คนหลายบ่แม่
นี่ไง 37
คนหลายบ่
กับ
บ่มี
แปด อันนั้นบ่แม่นศูนย์ได้ แปด
ไม่แน่นะ หลักร้อย
ก็เหมือน
หลักร้อยแปดสองงวดต่อๆ กันแล้วเด้เนาะ
มื้อนี้เพิ่นให้ 037 เนาะ
37
บ่แน่ หลักร้อย หลักร้อยเห็นบ่ งวดนั้นออกสาม
มีแต่แปด
เนาะ ติดต่อกันตั้งสี่งวด
เจ๊เดือนเพิ่นให้ตัวใดคะวันนี้
จ้ะ อยู่ตัวไหน
เบิ่งเจ๊แดงจะเอาตัวไหน
เห็นอยู่อันนั้นปูนเนี่ย 95 95 35
35 มี
คำแพงบอก 095 เมื่อคืนนี้
95 ข้างล่าง ข้างเขาเจ้าว่าบ่มี
นะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ด เพิ่นให้มา 3553 เม็ดเดียวค่ะ บ่บอกผู้ใดได้นี่ มิดเงียบ นี่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขตัวจริงค่ะ อ่ะ นี่เนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ เมื่อวานนี้พ่อหมอดูเลขเด็ดให้แม่เพ็ญมานะคะ วิ่งบนล่างเด่น 5 เม็ดเดียวนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ เพิ่นให้มาเมื่อวานนี้มี 58 59 50 นะคะ มีสามคู่ แต่ว่าวันนี้เพิ่นโทรมาหาแม่เพ็ญแต่เช้านะคะ เพิ่นฟันธงให้เม็ดเดียวนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะค่ะ ตัวเดิมแหละ แต่ว่าเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ นี่ค่ะ โค้งสุดท้าย นี่ค่ะ พ่อบอกว่า วิ่ง 5 บนนะคะ เน้นบนกันล่างเนาะ บ่ได้เขียนเลขวิ่งใส่ตัวเก่านั่นแหละค่ะ เลขวิ่ง ลืม โค้งสุดท้ายนะคะ วิ่ง 5 เน้นบนกันล่างเนาะ ให้มา 35 53 เม็ดเดียวนะคะ ชุด 3 ตัวบน 635 กับ 835 นะคะ FC อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ มาลุ้นไปนำกันเด้อจ้า มื้อแลงนะคะ ว่าผู้ใดจะมีโชคนะคะ ขอให้แล่นเข้าบ้านแม่เพ็ญได้แม่ รางวัลที่ 1 นี่นะ บ่เคยจักเทื่อ งวดที่แล้วพี่พหัสเกือบค่ะ สลับไปแค่ตัวเดียว เสียดายแฮงค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ พ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ให้มาโค้งสุดท้าย วิ่ง 5 เด่นบน กันล่างนะคะ เด่นบน เอาบนบนล่างเลยแหละเนาะค่ะ FC เนาะ เพราะว่าคู่เดียวเอง ให้มา 35 53 เม็ดเดียวค่ะ ชุด 3 ตัวบน 635 กับ 835 นะคะ อันนี้เป็นของพ่อหมอดูเลขเด็ดเนาะ มาเบิ่งของอาจารย์ไสวค่ะ เพิ่นให้มาเป็นแค่แนวทางนะคะ เพิ่นว่าถ้า 2 มางวดนี้ก็จะติดที่ 20 24 25 26 กับ 29 นะคะ นี่ค่ะ ถ้า 2 มานะคะ คันบ่มาตามเลขที่เพิ่นให้หน้านี้เนาะ ถ้า 2 มาก็จะเป็น 20 24 25 26 กับ 27 เออ 29 บ่แม่น 27 นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์ไสวให้มาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนเลขธูปเนาะก็คือ 494 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ ก็ 494 ก็ที่แรกขึ้นเป็นเลข 7 แต่ว่าลบไปเนาะ หัวมันลบเหลือเป็นเลข 4 นะคะ ก็ได้มา 494 นั่นเองเนาะ อันนี้เป็นเลขธูปเนาะ มาเบิ่งของปู่วัดป่าค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้ว แต่ว่า FC ทางช่องอาจจะบ่เห็นเนาะ กับเลขน้องคำแพงนะคะ เนี่ยค่ะ น้องคำแพงบอกเลขเมื่อคืนนี้ 059 นะคะ ถ้าผู้ใดตัดเลนก็จะเป็น 05 09 59 นะคะ ตอนถ่ายคลิปเพิ่นพันมาบอก 04 04 อยู่หั่น ก็เลยเขียนวางไว้หั่น ผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ ทุกๆอย่างเป็นแค่แนวทางเนาะ ส่วนเลขปู่วัดป่าให้มา 160 287 ล่างให้มา 80 ส่วนเลขธูป 172 นะคะ นี่ค่ะ นะ อันนี้เป็นแนวทาง ทวนคืนให้อีกหมดทุกสำนักนี่แหละ เพื่อว่าบางอาจารย์บางสำนักบ่เห็นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลขฝันของอาจารย์ไสวแล้วก็เลขสูตรนะคะ นี่ค่ะ เลขติดสามตัวเนาะ ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย ก็จะมี 4 5 6 นะคะ มีสามตัวนี้ เลขฝันเพิ่นก็จะเป็น 496 495 เนาะ สองคู่นี้ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ ส่วนตัวจับคู่ชุดตามเลขสูตรเพิ่นให้มาก็มี 49 59 69 40 50 60 41 51 61 แล้วก็เพิ่มเติมมา 645 64 65 และ 66 แต่ว่าเพิ่นวงกลมให้แค่สามคู่ก็คือ 49 59 กับ 69 นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ ตามนี้นะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพก็เน้นไปที่ 7447 นะคะ ของเขาฝากมาก็เช่นกันเนาะ นี่ค่ะ ของพ่อเกลียงบน ชุดบนกับชุดล่างนะคะ แคปหน้าจอค่ะ บนวิ่ง 4 กับ 6 ก็เน้นไปที่ 34 37 กับ 46 ชุดสามตัวก็เน้นที่ 034 037 กับ 046 ส่วนล่างวิ่ง 1 กับ 2 เน้นที่ 16 17 25 26 นะคะ ไปต่อเนาะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ นี่ค่ะ เลขสูตร บนวิ่ง 6 862 662 660 เน้นที่ 62 กับ เน้นที่ 62 นะคะ ชุดสองตัวก็รอง 60 ชุดสามตัวเน้นที่ 862 ส่วนล่างวิ่ง 4 ให้มา 64 กับ 94 เน้นที่ 64 นั่นเองค่ะ เลขฝันเนาะ 475 กับ 79 นะคะ บนเพิ่นฝันว่าเลขออก 475 ล่างฝันว่าเลขออก 79 นั่นเองค่ะ เว้ากะติดอ่างอยู่บ่เซาจักเทื่อ มาเบิ่งของเซียนศรีสะเกษกับแอดมารวยก็ให้มา เซียนศรีสะเกษบนวิ่ง 6 ชุดสามตัวบน 569 568 ชุดสองตัวบน 69 68 64 เน้นที่ 69 กับ 68 ส่วนล่างวิ่ง 2 เม็ดเดียว ให้มา 24 กับ 20 เน้นที่ 24 ส่วนของแอดมารวยวิ่ง 9 บนล่างให้มา 95 85 47 57 นะคะ นี่ค่ะ เลขวิ่งแม่ค้านะคะ เพิ่นยังให้มาตัวเดิมนะคะ เพิ่นฟันธงมาให้แม่เพ็ญมื้อเช้ากะเป็นวิ่ง 9 บนมาล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งล่าง 2 มาล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าเนาะ เน้นไปที่ 32 เม็ดเดียวล่าง บนเน้นไปที่ 197 กับ 097 นะคะ เพิ่นให้มาหลักร้อยจะเป็น 1 กับ 0 นะคะ ของแม่ค้าหลักร้อยนี่ค่ะ 097 แล้วก็ 197 เนาะ นี่ค่ะ เลขวิ่งแม่ค้านะคะ ส่วนของน้องเพชรนำโชค วิ่งรูดบนล่างเด่น 2 เม็ดเดียว ให้มา 23 24 25 28 10 กับ 11 เลขชอบส่วนตัวของเพิ่นก็จะเป็น 110 กับ 966 ก็เป็นเลขฝันของเพิ่นนั่นแหละเนาะ อันนี้ส่วนเลขสูตรก็จะมีหกคู่ 23 24 25 28 กับ 10 11 นะคะ โอเค หมดแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ วันนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ เพิ่นย้ำมาให้แม่เพ็ญอีกสองครั้งสามครั้งนะคะ แม่ค้าค่ะ เมื่อเช้านี้ 32 ล่าง 97 บนนะคะ 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์บน 2 มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างนะคะ เพิ่นว่ามันมั่นใจแฮงนะคะ แต่ว่าทุกๆ อย่างก็เป็นแนวทางเด้อจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ